โคโยตี้สาวกระชากรัก ไบรอัน นักธุรกิจหนุ่มเจ้าของบริษัทผลิตไวน์อันดับต้นๆของอเมริกา เคียงคู่สูสีมากับ พี อี Group มองรูปศิรพิษที่ได้มาจากนักสืบอีกครั้งหลังจากที่เขาเจอครั้งแรกที่ซูเปอร์มาร์เก็ต เขารู้สึกคุ้นตาเหมือนเจอเธอที่ไหนมาก่อน กว่าจะนึกขึ้นมาได้ก็ตอนกลับมาถึงบ้านแล้ว เธอเป็นคนรักของอีริกเพียส หลังซักถามจนได้ความว่าหญิงสาวความจำเสื่อมความคิดบางอย่างก็วาบผ่านเข้ามาในหัว และเพื่อความแน่ใจเขาจึงได้ให้นักสืบตามเรื่องของเธอมาเพิ่มเติม ไรอันยิ้มขณะลงจากรถเมื่อรถจอดที่บ้านของพนักงานคนหนึ่งที่เขาไม่ได้ให้ความสนใจมาแต่แรก บ๊อบสามีของโรนารีบออกมาต้อนรับและเชื้อเชิญเขาเข้าไปข้างใน โรนากับศิรพิษรออยู่ก่อนแล้วสองสาวช่วยกันเตรียมอาหารออกจะเกรงเล็กน้อยเพราะที่บ้านไม่เคยต้อนรับแขกสำคัญแบบนี้ หากต้อนรับอะไรขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณไบรอัน โธ่อย่าพูดอะไรแบบนั้นสิครับผมต่างหากที่มารบกวนพวกคุณ ไบรอันส่งยิ้มให้สองสามีภรรยาและแลเลยมาถึงศิรพิษที่ยิ้มรับแทบไม่ทัน โรน่ามองตามยิ้มยิ้ม สงสัยว่าที่นี่จะมีอะไรน่าสนใจ แน่นอนครับน่าสนใจมาก ไบรอันมองจับมาหาหญิงสาวอยู่ตลอดเวลาแต่ศิรพิษไม่ได้รู้สึกอะไรกับสายตานั้นเลยเธอยังรู้สึกตลอดเวลาว่ามีใครบางคนรอเธออยู่ อีกครั้งที่เธอก้มลงมองแหวนบนนิ้วนางข้างซ้ายแหวนวงนี้มันอยู่ติดตัวเธอมาแต่แรกโรน่าบอกว่ามันอาจจะเป็นแหวนมั่นของเธอ เจ้าของแหวนวงนี้ใครกันนะหากเขาเป็นคนรักเธอทำไมถึงไม่ตามหา ตลอดเวลาบนโต๊ะอาหารไบรอันมองหน้าศิรพิษอยู่บ่อยๆคอยตักอาหารให้อย่างเอาใจ โรน่ากับสามีเชียร์เจ้านายตัวเองเต็มที่เพราะไม่เห็นว่าจะมีใครที่ดีไร้ที่ติได้เท่ากับไบรอันอีกแล้ว หลังมื้ออาหารเสร็จสิ้นไบรอันขอเวลาคุยส่วนตัวกับศิรพิษตามลำพัง หญิงสาวเกิดอาการประหม่าเล็กน้อยเมื่อเขาเอาแต่จ้องหน้าเธอ คุณมีอะไรกับฉันหรือเปล่าคะ ฉันเห็นคุณจ้องหน้าฉันอยู่นานแล้ว เธอถามเมื่อเขาไม่ยอมเริ่มเรื่องสักทีชายหนุ่มจึงตรงเข้าประเด็นไม่อ้อมค้อม ผมมีข้อเสนอบางอย่างจะให้คุณ ข้อเสนอ ผมรู้มาว่าคุณความจำเสื่อม ศิรพิษหน้าตึงเล็กน้อยเพราะไม่คิดว่าเขาจะซักไซโรน่ากับบ๊อบเรื่องส่วนตัวของเธอ ไบรอันรู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่จึงบอก ขอโทษที่ละลาบละล้วงแต่ผมอยากให้คุณทำงานบางอย่างให้แลกกับการที่ผมจะบอกว่าคุณเป็นใครมาจากไหนผมว่ามันน่าสนใจไม่น้อยเลยนะอย่างน้อยก็ดีกว่าคุณพยายามคิดเองจนหัวแทบแตกแต่ก็ยังคิดไม่ออก ชายหนุ่มมองหน้าเธอยิ้มยิ้มและยิ่งมองไกลๆก็ยิ่งเห็นว่าศิรพิษเป็นผู้หญิงสวยมากถึงว่าอีริกถึงได้คิดคบหาจริงจัง คุณรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นใคร ไม่มีอะไรที่ผมสนใจอยากรู้แล้วไม่รู้ สีหน้าของไบรอันยังคงยิ้มแย้มไม่เปลี่ยนแปลง ขยับมือมาจะสัมผัสมือเธอ แต่ศิรพิษชักออก ผมสนใจคุณมากนะ ฉันจะเชื่อได้ยังไงว่าคุณพูดความจริง ทุกอย่างที่ผมจะบอกคุณต้องมีหลักฐานอยู่แล้ว เพียงแต่ผมจะให้คุณก็ต่อเมื่อคุณทำงานให้ผมได้สำเร็จ ชายหนุ่มยื่นข้อเสนออีกครั้ง ทำอะไร หญิงสาวย้อนถามเสียงห้วน ไม่ชอบใจนักที่อีกฝ่ายทำเหมือนกำลังเล่นเกมอะไรกับเธออยู่ และเอาสิ่งที่เธออยากรู้มาหลอกล่อ ผมมีศัตรูสำคัญอยู่คนหนึ่ง หมอนั่นชื่ออีริกเพียส หัวใจของศิรพิษกระตุก ชื่อนี้อยู่ๆก็ทำให้เธอเกิดอาการปวดแปลบในอก หน้าเธอซีดพอๆกับมือไม้ที่เย็นจัดจนต้องซุกเอาไว้ใต้มืออีกข้าง และยังไง ผมต้องการรู้ตัวเลขการประมูลราคาไวน์ส่งออกของปีนี้ที่ อี พี Group จะยื่นประมูล ผมจะส่งคุณเข้าไปอยู่ที่นั่น และคุณต้องหาโอกาสเอาข้อมูลนั่นมาให้ได้ ฉันจะเข้าไปอยู่ที่นั่นได้ยังไง อีกอย่าง ของสำคัญแบบนั้นใครจะปล่อยให้มันถูกขโมยง่ายๆ ฉันทำงานนี้ให้คุณไม่ได้หรอกค่ะ ใช้คนอื่นเถอะ ไม่มีใครทำงานนี้ได้นอกจากคุณ ทำไมคะ ฉันสนิทสนมชิดเชื้อกับอีริกเพียสมากนักหรือไง แน่นอน ในเมื่อคุณเคยเป็นคนรักของเขา คะ คุณกับอีริกเพียสรักกันมาก ไบรอันหยิบหนังสือฉบับหนึ่งที่เก็บไว้ในกระเป๋าถือที่เอาติดตัวมาด้วยและวางลงตรงหน้าเธอ ในนั้นมีข่าวของเธอกับอีริกหลายข่าว มีเสียงของไบรอันดังอยู่ใกล้ๆ แต่ว่าเขานอกใจคุณ แอบมีเมียนางแบบแอบซ่อนเอาไว้จนมีลูกด้วยกัน คุณรับไม่ได้ก็เลยหนีออกมาจนโดนรถชน ไม่สังเกตเลยว่าทำไมเขาถึงไม่ตามหาคุณ ผู้ชายระดับอีริกก็อีแค่ตามหาคนรักคนเดียวไม่เห็นจะยากจริงไหม ไบรอันยังคงแต่งนิทานชีวิตรันทดให้กับศิรพิษฟัง แต่ละเรื่องล้วนแต่เป็นความร้ายกาจที่อีริกทำต่อเธอ จนเธอทนไม่ไหวต้องหนีมาตายเอาดาบหน้า เขากับแอนนี่ นางแบบคนนั้นทำร้ายจิตใจคุณอย่างรุนแรง น้องสาวผมเจอคุณที่โรงพยาบาลหลายครั้งเพราะคุณถูกอีริกทำร้ายร่างกาย คุณยังเอาเรื่องนี้มาปรึกษากับน้องสาวผมบ่อยๆ เราสนิทกันเหรอคะ แน่นอน คุณกับน้องผมเรียนที่เดียวกัน คุณพูดจริงเหรอ ชายหนุ่มวางรูปถ่ายอีกใบลงตรงหน้าเธอ พร้อมคำอธิบาย หลังคุณหนีออกไปจากบ้านแค่วันเดียว อีริกก็พาเมียกับลูกเข้ามาอยู่บ้าน อย่าว่าแต่ตามหาตัวคุณเลย เขาดีใจด้วยซ้ำที่คุณหนีมาได้ หญิงสาวมองหน้าไบรอันอย่างต้องการค้นหาความจริง ว่าเขาพูดจริงหรือเปล่า แต่ลึกๆในใจ มันเกิดอาการเจ็บแปลบทุกครั้งที่ได้ยินชื่อนี้ เขาต้องทำอะไรไม่ดีกับเธอแน่ๆ คุณไม่อยากแก้เผ็ดหมอนั่นหรือไง ฉันไม่รับงานนี้ หญิงสาวบอกเสียงห้วน คนฟังหนวดกระตุกด้วยความไม่พอใจ เพราะฉันไม่รู้ว่าคุณโกหกฉันอยู่หรือเปล่า คุณเป็นนักธุรกิจอาจจะแต่งเรื่องอะไรมาหลอกฉันให้ช่วยคุณก็ได้ พิสูจน์สิ พิสูจน์ยังไง กลับไปอยู่บ้านนั้นในฐานะเดิม ถ้าคุณเห็นอย่างที่ผมบอกจริงๆก็ค่อยตกลงรับงานนี้ก็ยังไม่สาย มันจะดีสักแค่ไหนล่ะ ถ้าคุณจะได้แก้เผ็ดผู้ชายโลเลคนนั้น ผมเองก็ชอบคุณมากนะ ผมยินดีคบกับคุณ ผมเองก็ไม่ได้มีอะไรด้อยกว่าอีริกเลยสักนิด ศิรพิษกำหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นไว้แน่น แม้ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายพูดจริงไหม แต่หัวใจเธอมันกระตุกอยู่หลายหน เริ่มจะคล้อยตามไบรอันอยู่นิดๆ อีริกได้รับรายงานจากนักสืบที่ได้จัดการตามหาศิรพิษหลังจากที่เขาเพียรพยายามตามหาเธอมาหลายที่แต่ไม่พบตัว อยู่ที่นอกเมืองงั้นเหรอ เธอไปทำอะไรที่นั่น พี่เลี้ยงเด็กครับ สองผัวเมียนั่นมีลูกสาวคนหนึ่ง เธอทำงานช่วยเลี้ยงเด็กที่นั่นและพักอยู่ที่บ้านนั้นเลยครับ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ชายหนุ่มพรุนพรันลุกขึ้น รับที่อยู่มาจากนักสืบก็ออกไปเลย ไม่สนเสียงเลขาสาวที่ร้องตามหลัง บอสคะ มีประชุมสำคัญตอนบ่ายสองนะคะ ช่างหัว อีริกขับรถเร็วปานจรวด มาตามที่อยู่ที่ได้จากนักสืบ กว่าสิบวันที่หญิงสาวหายไปไม่ทิ้งร่องรอย มันทำให้เขาแทบจะคลั่ง เขาไม่อาจทนรอได้อีกแม้แต่นาทีเดียว ชายหนุ่มจอดรถหน้าบ้านหลังนั้นและกระหน่ำกดออด เสียงดังแสบแก้วหู จนศิรพิษที่กำลังงีบหลับไปพร้อมๆกับเกรซสะดุ้ง รีบวิ่งออกมาพร้อมบ่นอุบ บ้าจริงใครกันนะ หญิงสาวส่ายหน้า วิ่งออกมาพร้อมส่งเสียง มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว อีริคคลี่ยิ้มกว้างออกมาที่สุดในชีวิต ทั้งที่ตั้งใจจะโกรธ เขามองเห็นเธอแล้ว มองเห็นตั้งแต่ที่เธอเปิดประตูแล้ววิ่งออกมา หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนโดนจับเขย่า ใช่เธอจริงๆไม่ผิดแน่ หญิงสาวไม่ทันมองหน้าคนกดกริ่ง พอก้มหน้าก้มตาถอดกรอนประตูออกแล้วจึงเงยหน้าขึ้น ในตาสองคู่ประสานกัน ราวกับโดนกระแสไฟฟ้าดึงดูด เขาเองไม่อาจละสายตาไปจากใบหน้างดงามนั้นได้ เช่นเดียวกับหญิงสาวที่หันไปมองทางอื่นไม่ได้เช่นกัน เขาผู้ชายในรูปที่ไบรอันบอกว่าเป็นคนรักของเธอ อีริกเพียสนั่นเอง ชายหนุ่มขยับมาใกล้ คว้าตัวเธอมากอดแน่น แน่นชนิดที่หญิงสาวต้องขยับตัวอย่างอึดอัดแต่เขาไม่สนใจ ไม่กล้าแม้แต่จะคลายอ้อมกอด เพราะกลัวว่าหากคลายอ้อมกอดนี้ไปเมื่อไหร่ หญิงสาวจะหายไปจากชีวิตอีก แค่คิดเขาก็ทนไม่ได้แล้ว พริซซี่ ฉันคิดถึงเธอ ทำไมทำแบบนี้ หญิงสาวกลืนน้ำลายขมปล่าลงคอ ยืนตัวแข็งทื่ออยู่ในอ้อมกอดของเขา บอกไม่ถูกว่าการได้เจอกับผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่าคนรัก ทั้งที่จำไม่ได้เลย มันทำให้เธอรู้สึกดีใจ หรือตกใจมากกว่ากัน คุณปล่อยได้แล้วค่ะ อาการเกรงตัวของเธอทำให้อีริกต้องคลายวงแขน เขาลูบหน้าเธอมองสบตาครู่สั้นๆแล้วประกบปากลงมาหาแทบจะทันที หญิงสาวตัวแข็งทื่อเบิกตากว้างอย่างตกใจปนมึนงงจนทำอะไรไม่ถูก ชายหนุ่มใช้เวลาจูบเธอมานานหลายนาทีให้สมกับความคิดถึงที่อัดแน่นอยู่ในอกเมื่อถอนปากออกหญิงสาวก็แทบจะผลักเขาออกห่างเสียงของเธอห้วนแววตายังดูห่างเหิน ทำบ้าอะไรของคุณพริซซี่ ชายหนุ่มขมวดคิ้วกับท่าทางแปลกๆของหญิงสาวเมื่อเห็นแววตาเฉยชานั้นก็ยิ่งหงุดหงิด เป็นอะไรของเธออยู่ๆก็หนีมาตามหาตั้งหลายวันพอเจอกันจะดีใจสักนิดก็ไม่มี พอเขาถามมาแบบนี้ศิรพิษจึงเพิ่งนึกได้ว่าไบรอันบอกไว้ว่าผู้ชายคนนี้ทำอะไรกับเธอบ้างคงจะจริงอย่างที่ไบรอันว่าไม่อย่างนั้นเธอคงไม่หนีออกมาจนถูกรถชนความจำเสื่อมแบบนี้ ว่าไงทำไมถึงหนีมานี่ คุณทำอะไรกับฉันไว้ล่ะฉันถึงต้องหนี ศิลพิษลักไก่ถามแต่ชายหนุ่มกลับทำหน้าเหมือนจะจับเธอหักคอพร้อมกับหัวเราะหยัน ถามตัวเองดีกว่า เอ๊ะคุณ ศิรพิษเป็นฝ่ายหงุดหงิดบ้างแค่เธอความจำเสื่อมแล้วพยายามคิดว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนก็ปวดหัวมากพอแล้วเขายังจะให้เธอมานั่งคิดอีกเหรอว่าเขาทำอะไรเธอถึงหนีมา ว่าไงตอบสิว่าหนีมาทำไมเป็นบ้าเป็นบออะไรอยู่ๆก็หอบข้าวของหนีมาไม่บอกไม่กล่าวทำเหมือนเด็กอายุสามขวบ อย่ามาว่าฉันแบบนี้นะ หญิงสาวกำมือแน่นเจ็บใจที่ผู้ชายคนนี้ทำร้ายจิตใจเธอมีลูกกับผู้หญิงคนอื่นแล้วยังมีหน้ามาโทษเธอ คนที่ผิดน่ะมันคุณ ฉันทำอะไรไหนบอกสิ หน่อยผู้ชายปากแข็งจนขนาดนี้แล้วยังไม่ยอมพูดอีก คุณมีลูก มีลูกคริสตี้น่ะเหรอ คราวนี้ชายหนุ่มทำหน้างง พูดอย่างกับเธอไม่รู้มาก่อนอย่างนั้นแหละ แล้วคุณก็มีผู้หญิงคนอื่น ผู้หญิงคนอื่นใครแอนนี่น่ะเหรอ เขาย้อนถามทำหน้าเหมือนอยากจะบ้าตาย เธอก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าฉันกับแอนนี่เป็นอะไรกันแล้วทำไมจะต้องโกรธจนหนีออกมา หน้าด้านที่สุด หญิงสาวกระทืบเท้าเราอาการแบบนี้เขาไม่เคยเห็นเธอเป็นมาก่อน พูดมาได้ยังไง ว่าทำไมฉันจะต้องโกรธกลับไปเลยนะ ไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีก ฉันไม่คิดเลยนะพริซซี่ว่าผู้หญิงที่ฉันคิดว่าเข้าใจฉันมากที่สุดจะกลายเป็นผู้หญิงงี่เง่าแบบนี้ อย่ามาว่าฉันนะ ตัวเองทำผิดแล้วยังมาโทษคนอื่น นี่ ชายหนุ่มขยับเข้ามาอยากจะจับแม่คนปากดีฟาดก้นแรงๆสักทีแต่หญิงสาวชี้นิ้วมาแล้วตวาดเสียงดังลั่นทำเสียงดังขู่ให้เขากลัวทั้งที่ตัวเองตัวเท่าหนูหากเทียบกับเขาแล้ว อย่าเข้ามานะ ทำไม คิดว่าเธอจะห้ามอะไรฉันได้พริซซี่หมดเวลาเล่นเกมของเราแล้ววันนี้ฉันจะพาเธอกลับบ้านใครหน้าไหนฉันก็ไม่สนละ แล้วฉันจะเป็นคนลงโทษเธอเอง ลงโทษเหรอ จะทำอะไรอ่ะ หญิงสาวถอยกรูด เสียงสั่น ทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้เธอกลัวที่สุดสิสาวน้อย เธอกลัวที่จะนอนร่วมห้องกับฉันเพราะอะไร กลัวที่จะอยู่กับฉันเพราะอะไร นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันจะทำ ฮะ หัวคิ้วของหญิงสาวขยับยน พยายามคิดว่าอะไรที่เธอกลัวที่สุดเวลาอยู่กับเขา อะไร ฉันกลัวอะไรคุณไม่ทราบ คนอย่างฉันไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว อ๋อ งั้นเหรอ ชายหนุ่มดันลิ้นมายังกระพุ้งแก้ม แสยะยิ้มแล้วย่างสามขุมเข้ามา คนไม่กลัวถอยกรูด คราวนี้ชักปากเก่งไม่ออก จะทำอะไร ก็เข้ามาบอกให้รู้ไง ว่าอะไรที่เธอกลัวเวลาอยู่กับฉัน เขาเข้ามาประชิดตัว รวบหน้าเธอมาหา ก้มหน้าลงจะจูบ แต่ไม่ทันได้ทำอะไรอย่างใจ ขาเขาก็ถูกฟาดแรงๆด้วยด้ามไม้กวาด ปล่อยพี่พริษนะ เด็กหญิงร่างเล็กยืนจังกา ถือไม้กวาดอยู่ ดวงตาวับวาวเอาเรื่อง คนไม่กลัวจึงรีบแย่งไม้กวาดมาจากเด็กหญิงแล้วขู่เขาแทน อย่าเข้ามานะ ชายหนุ่มกลอกตาขึ้นมองเพดาน นี่ศิรพิษทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็กนานเกินไปหรือยังไง ถึงได้ติดนิสัยเด็กๆมาด้วย ราวกับคนละคนกับศิรพิษที่เขารู้จัก เธอจะตีฉันได้ลงคอเหรอ ตีแน่ล่ะถ้าคุณไม่กลับ กลับไปซะ ฉันไม่ไปกับคุณหรอก นี่เธอจะเลิกกับฉันได้ยังไง ฮะ เขาตวาดไม่สนไม้กวาดที่หญิงสาวถือมาขู่ คว้าไหล่เธอมาจับไว้แล้วเขย่าจนหัวสั่นหัวคลอน ไม่มีทาง เผด็จการ จะทำยิ่งกว่านี้ไปเก็บของแล้วกลับบ้าน ฉันไม่กลับ หญิงสาวตวาดสะบัดแขนเขาจนหลุดแล้วเดินไปคว้าแขนเด็กหญิง ไปน้องเกรซเข้าบ้านค่ะ อย่ามายุ่งกับคนใจร้ายรังแกผู้หญิงกับเด็กเลย น้อย พริซซี่ จะไปเก็บของดีๆ หรือจะให้ฉันไปเก็บของให้ ไม่ คุณจะเข้ามาในบ้านคนอื่นไม่ได้นะ นี่มันไม่ใช่บ้านฉัน แล้วก็ไม่ใช่บ้านคุณด้วย ฉันมาอาศัยเขาอยู่ อย่ามาทำกร่างที่นี่ ว่าไงนะ หญิงสาวเชิดหน้าสะบัดหน้าใส่เขาทีหนึ่ง แล้วจูงมือเด็กหญิงเข้าบ้าน พออีริกตามมาก็ปิดประตูกระแทกใส่หน้าเขาเต็มแรง มีชายหนุ่มยืนทุบประตูด้วยความหงุดหงิด เปิดเดี๋ยวนี้นะพริซซี่ เปิด รถแล่นเข้ามาจอดในบริเวณบ้าน เจ้าของบ้านลงจากรถมาก็ตกใจ ที่เห็นว่ามีผู้ชายแปลกหน้ากระหน่ำเคาะประตูแล้วตะโกนกราดเกรี้ยว ฉันสั่งให้เปิด ไม่ ถ้าฉันเปิดเองได้แล้วก็เธอตายแน่ อย่ามาบุกรุกบ้านคนอื่นนะ ฉันจะโทรศัพท์แจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลย เธอกล้าเหรอ อะไรกันคะคุณ เข้ามาในบ้านฉันทำไม โรน่ากับบ๊อบที่เปิดประตูเข้ามา แล้วเห็นคนแปลกหน้ามายืนกระหน่ำทุบบ้านตัวเองอยู่ก็ตกใจ อิริกหันมาตามเสียงเรียกแล้วทั้งคู่ก็ต้องตกใจ เพราะรู้จักชายหนุ่มดีแม้ไม่เคยพบปะพูดคุยแต่จากใบหน้าหล่อเหลาคมคายแบบนี้ดูยังไงก็ไม่ผิดแน่เจ้าของ พี อี Group คู่แข่งคนสำคัญของไบรอัน คุณอีริก ผมมารับภรรยากลับบ้าน อีริกไม่ได้แปลกใจที่สองสามีภรรยารู้จักตนเพราะเขาเป็นคนเด่นดังคนหนึ่งของประเทศนี้ ภรรยาพริษน่ะเหรอคะ โรน่าคิ้วขมวดแล้วยกมือมาทาบอกอย่างตกใจโดยเฉพาะเมื่อคิดว่าเจ้านายของตัวเองกำลังตกหลุมรักศิรพิษอยู่แต่หญิงสาวดันกลายมาเป็นผู้หญิงของศัตรูทางธุรกิจของเขาไปได้ ใช่เธอเป็นภรรยาผมและผมต้องการรับตัวเธอกลับบ้าน เขาบอกเมื่อเห็นทั้งคู่ยังทำหน้าแปลกๆจึงบอกต่อ วันนี้ ฉันขอคุยกับพริษก่อนนะคะ ผมเองก็อยากคุยกับเธอแต่เธอไม่ยอมเปิดประตูออกมาคุย ชายหนุ่มหงุดหงิดหนักโรน่าจึงเดินไปเคาะประตูพร้อมส่งเสียงเรียกศิรพิษจึงจำเป็นต้องเปิดประตูเธอยืนหน้าจ๋อยอยู่ ขอโทษด้วยนะคะโรน่าที่ทำให้เดือดร้อน ไปเก็บของได้แล้วเพราะถ้าเธอไม่กลับฉันจะอยู่ก่อกวนที่นี่ไม่ใครก็ใครล่ะที่จะทนไม่ไหว ชายหนุ่มบอกอย่างยียวนหญิงสาวจึงมองตอบเขาอย่างเจ็บใจ ขยับปากจะปฏิเสธแต่พอนึกได้ว่าไบรอันเคยใช้เธอทำอะไรจึงเปลี่ยนใจ โอกาสในการแก้แค้นผู้ชายโลเลคนนี้มาถึงแล้ว ว่าไงพริษจะกลับไหม โรน่าถามหญิงสาวตวัดสายตามามองเอริกกลับค่ะ ชายหนุ่มดอลิ้นพอใจที่หญิงสาวว่าง่ายเขาค้อมศีรษะให้เจ้าของบ้านพลางบอกขออนุญาตนั่งรอ เดี๋ยวฉันหาเครื่องดื่มมาให้นะคะเออแต่ที่นี่มีเฉพาะไวน์ยี่ห้อเรดดี้ โรน่าบอกขึ้นอย่างเกรงใจแต่ชายหนุ่มไหวไหล่ ไม่เป็นไร ผมเองก็อยากลองชิมไวน์ของไบรอันดูเหมือนกัน ชายหนุ่มเอนแผ่นหลังลงกับเก้าอี้เมื่อโรน่าเอาไวน์มาเสิร์ฟจึงนั่งไขว่ห้างจิบไวน์ของคู่แข่งอย่างสบายอารมณ์ บ๊อบสามีของโรน่าหันมากระซิบภรรยาสีหน้าเครียด ไอเราก็เชียร์เจ้านายเต็มที่แล้วพริษกลายเป็นเมียคู่แข่งเจ้านายเราไปได้แบบนี้เราจะไม่ซวยเหรอโรน่า แทนที่จะได้ตำแหน่งมีหวังโดนลดตำแหน่งแน่ นั่นนะสิคะ เย็นนี้คุณไบรอันจะมาที่นี่ถ้ารู้ว่าพริษกลับไปกับสามีคงแย่ มีอะไรกันหรือเปล่าครับ ชายหนุ่มเลิกคิ้วสองสามีภรรยาจึงละล่ำละลักบอก ไม่มีค่ะเดี๋ยวฉันไปดูพริษก่อนนะคะว่าเก็บของเสร็จหรือยัง โรน่าบอกแล้วผละออกไปทิ้งหน้าที่รับแขกให้เป็นของสามีและลูกสาวที่มองเอริกด้วยสายตาไม่ชอบใจนัก ตอนนั้นศิรพิษกำลังโทรศัพท์ถึงไบรอันด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เขากำลังรออยู่ ดีดีมากไบรอันหัวเราะออกมาดังๆไม่คิดเลยว่าอะไรมันจะรวดเร็วแบบนี้ แค่คุณเข้าไปที่บ้านของอีริกคุณก็จะได้รู้ว่าผมพูดความจริงเขามีลูกกับผู้หญิงคนอื่นผมไม่ได้โกหกสักนิด ฉันรู้ ศิรพิษขบกรามแน่นขนาดจำไม่ได้ว่าเคยรักเขามากแค่ไหน หัวใจของเธอก็ยังเจ็บแปลบเหมือนถูกบีบ เขายอมรับกับฉันแล้ว เห็นไหมแล้วคุณยังจะจงรักภักดีกับผู้ชายแย่ๆแบบนั้นอีกเหรอแก้แค้นสิเอาให้สะใจ ไบรอันยุแยงแค่มองตาก็รู้แล้วว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนไม่ยอมใครดื้อเงียบมันเป็นโชคดีของเขาที่มาเจอเธอในวันที่เธอไม่เหลือความทรงจำใดๆเกี่ยวกับอีริกช่องว่างในสมองของเธอมีมากพอที่เขาจะเติมจะใส่อะไรเข้าไปก็ได้ ฉันจะได้อะไรจากการช่วยคุณ เงิน อยากได้เงินมากแค่ไหนล่ะหนึ่งแสนพอไหมกับอีกแค่คุณเอาข้อมูลเล็กๆน้อยๆของผู้ชายที่ทรยศคุณมาให้ผมนอกจากนี้ผมยังจะให้คุณทำงานในบริษัทถ้าคุณต้องการและสุดท้าย ผมชอบคุณมากและยินดีจะเลี้ยงดูคุณอย่างดีมากกว่าที่อีริกเคยให้ ศิรพิษแสยยิ้มคิดในใจว่านี่น่ะเหรอผู้ชายที่โรน่ากับบ๊อบกรอกหูเธออยู่ทุกวันว่าเขาเป็นเจ้านายที่แสนดีเป็นผู้ชาย perfect แสนอบอุ่นที่ใครๆก็อยากได้ที่จริงแล้วเขามันก็แค่ผู้ชายที่เห็นผู้หญิงเป็นของเล่นไม่ได้ต่างจากอีริกนักหรอกเรื่องอะไรเธอจะอยู่กับผู้ชายอย่างนี้อีก ขอแค่เงินกับงานละกันค่ะตัวคุณฉันไม่เอาหรอก ไรอันพ่นลมหายใจใส่กระบอกโทรศัพท์ไม่อยากจะเชื่อว่าจะได้ยินแบบนี้ โอเค เรื่องนั้นไว้เราค่อยคุยกันวันหลัง เอาข้อมูลการประมูลในสิ้นเดือนนี้ของ พี อี Group มาให้ผมได้ก่อนละกัน แล้วถ้าฉันเอามาให้ไม่ได้ ก็ ไม่ว่าจะได้ข้อมูลหรือไม่ได้การที่ฉันต้องทนเข้าไปอยู่ที่บ้านของอีริกทั้งที่เกลียดเข้าไส้ฉันถือว่านั่นคือการทำงานให้คุณเพราะฉะนั้นสำเร็จหรือไม่สำเร็จฉันต้องได้ค่าตอบแทน ถ้าไม่สำเร็จหนึ่งแสนบาทเป็นค่าจ้างทำงานของฉันแต่ถ้าสำเร็จต้องจ่ายสองแสนอ๋อเหรียญนะ ไม่ใช่บาทไทยตกลงไหม คุณนี่น่าเลือดใช่เล่น ฉันจำไม่ได้ว่าเมื่อก่อนฉันเป็นยังไงถึงได้โง่โดนผู้ชายหลอก แต่ตอนนี้ฉันจะไม่ยอมโง่อีกแล้ว คุณจะตกลงหรือไม่ตกลง ได้แต่อีริกจะรู้ไม่ได้ว่าคุณความจำเสื่อมคุณต้องทำตัวให้ปกติ ได้ หญิงสาวรับปากโรน่าเคาะประตูขัดจังหวะเธอจึงรีบวางสายเดินมาเปิดประตูให้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับโคโยตี้สาวกระชากรักค่ะถ้าชอบนะคะก็อย่าลืม กดติดตามให้กันนะคะหรือว่าสามารถดาวน์โหลดนะคะเรื่องนี้นะคะที่ลิงก์ใต้คลิปตักทิ้งไว้ให้แล้วค่ะ